ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้ววารุณีนะคะสวยๆเลยนะนี่นะคะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว65เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้นและริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว33เซนติเมตรค่ะจาก2สีสีละ8เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะเริ่มจากริบบิ้นความยาว65เซนติเมตรนะคะเราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะเอาริบบิ้นฝั่งยาวขึ้นด้านบนค่ะเส้นที่1ค่ะจับมานะเส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่3ขึ้นมานะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนเส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นะคะ เราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3ไป นี่ค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะนับ1 2 3 4นะคะพาดข้าม4เส้นนะคะ จับพาดข้าม4เส้นไปค่ะ พาดข้าม4เส้นไป พาดข้าม4เส้น นะคะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนะคะเส้นนี้ค่ะพาดมาสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่4นะคะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปนะ1 2 3นี่นะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลัง พับกลับไปด้านนี้นะสอดรูถัดมานี่ค่ะ สอดรูถัดมานะคะลอด4เส้นไป นะคะ นะคะแบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว33เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นนะคะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะสีแดงไว้ด้านบนจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้ สอดลอด3เส้นไปค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นะคะจับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นมา ด้านหลัง แล้วก็บิดคว่ำแบบนี้ค่ะ ข้ามเส้นนี้นะคะมาสอดตรงนี้ นะคะดึงมาแบบนี้ นะคะ แต่แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ ตัดปลายริบบิ้นนะคะ นะคะได้แบบนี้นะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ พับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ ปล่อยลงมานะคะบิดมาด้านนี้ บิดคว่ำแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ แล้วเส้นริบบิ้นมานะคะ บิดมาด้านนี้นะ แล้วก็บิดคว่ำมาแบบนี้ นะคะ สอดลงไป นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นนะ อันไหนที่ยาวนะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบน ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกแก้ววารุณีนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ